ครับต้องดูคลิปนั่นนะครับวันอาทิตย์ที่
อ่ะ ยิ้มแต่งคำถามนะคะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หมอภัทรก็มีนัดเหมือนกันนะ มีนัด มีนัดสองนัดด้วยนะครับ นัดช่วงหกโมง
เมื่อวานก็ดูคนหนึ่งไป เก้าสิบเก้าบาท
คือถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้เงินอมยิ้ม แต่เงินแต่ละบาทมันมีค่าอมยิ้ม เงินหนึ่งบาทมันมีค่า เขาจะไม่อมยิ้ม บางคนน่ะเฮ้ยดูดวงไม่ไม่ลงทุนเลยว่ะ
ก็ต้องซีไว้ว่าอันนี้มันเป็นส่วนของเงินดวงนะอันนี้เป็นส่วนเงินของคน
ไอ้พวกไอ้พวกหมอดูอ่ะ อมยิ้มรู้ไหม จะเล่าให้ฟัง คนที่เป็นอาชีพหมอดูอ่ะ คนที่มองในมุมลบนะ แม่งหมอดูไม่ต้องลงทุนหาเหวอะไรเลย แม่งดูดูก็ได้ตังค์แล้ว กูดูฟรีก็ได้ แต่เราจัดช่วงเวลาช่วงเวลาที่เราดูฟรีแล้วดู แต่เราดูฟรีเราด้วยความจริงใจนะอมยิ้ม เวลาเราดูดวงฟรีทุกคนเราดูด้วยความจริงใจนะเว้ย ใครจะรู้ไหมว่าค่าไฟเราก็ต้องเสีย ค่าน้ำเราก็ต้องเสีย ถูกไหม มาม่าบางทีเรากินเสร็จ เราก็ต้องไปหาซื้อมาม่ากินเอง เพราะหมอดูไม่ได้รวยทุกคน หมอดูที่ดูดวงไม่แม่น
แต่เมื่อวานเมื่อวานไลฟ์เมื่อวานไลฟ์กับเบก้าก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะมีคนมาติดตาม
ก็ได้ผลประโยชน์ไง
สองสามคนสี่ห้าคน
แต่เพียงแต่ว่าหมอ
แต่ก็ยังมีไงเพราะเพราะเมื่อวานอ่ะไม่ได้ตั้งใจไลฟ์ก็คือมัน
หมอภัทร
มันไลฟ์แล้วมันมีปัญหามันก็เลยแบบว่าเออยิ้ม อันนี้ให้หน่อยสิมันก็เลยเออ
หนูยอดยอดคนติดตามหนูมันจะหกร้อยคนแล้ว เข้าใจไหม ฉะนั้นเพจอ่ะมันจะทิ้งปล่อยร้างไม่ได้ทุกวัน วันหนึ่งหนูจะต้องโพสต์อะไรก็ได้
วันนี้ก็ไลฟ์ตอนสามทุ่มเหมือนเดิม
หนูจะโพสต์อะไรก็ได้นะครับ ที่ในเพจที่เป็นเรื่องของสร้างสรรค์นะครับ เพราะเพจของหนูยังอีกยาวไกล เพจของหนูเป็นอะไรเพจอะไรที่สร้างสรรค์
สามสี่ห้าหกเดี๋ยวละ สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม เจ็ดชั่วโมง
ตอนที่หนูไลฟ์สดตรงๆอ่ะ มันจะเข้าคนจะเข้ามากดไลค์ ยี่สิบถึงสามสิบ คนอยู่แล้ว
มีใครมาถามคำถามได้ไหมคะไม่ทำแล้วหนูจะไปธุระนิดนึง
อาริรัตน์คะ อาริรัตน์นะครับ เกิดปีสามสอง ฟังเอาอมยิ้ม อาริเกิดวันอาทิตย์นะเว้ย ตกเลขแปดราหู วันอาทิตย์เนี่ยคือวันหนึ่ง แต่ว่าตกวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่คือแปดราหูหนึ่งละ เดือนกันยา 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 เดือน เดือนกันยานี่ตีเป็นเดือน เดือนอะไรลูก เดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนแปดของโหราศาสตร์ไทย
เอ้ยแปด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 
ใช่ไหม มาใช่ไหมนะ
เอ้ยไม่ใช่แปดเดือนสิงหา เก้า
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเดือนกันยาจะเป็นแปดไง
กันยาเก้า
ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ
เป็นแปด
ฉะนั้นมีแปดราหูอยู่สองตัวละใช่ไหม แล้วอาทิตย์เนี่ย เอาพูดง่ายสูญเสียละ มองเห็นการสูญเสียละวันอาทิตย์เนี่ย เพราะวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ เอ่อ เป็นวันที่ต้องทำเพื่อตัวเองให้เยอะๆมากกว่าทำเพื่อคนอื่นนะ ถามว่าคนที่เข้ามาคุยทะเลาะกับหนู หนูควร หนูจะคุยกับใครดีครับ วันอาทิตย์หลายใจไม่ได้เลยนะ ถ้าวันอาทิตย์หลายใจอ่ะหนู เขาบอกว่าทะเลาะกับคนกันอยู่กับคนอื่นที่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยคำถามเขาไม่ชัดเจน แฟนที่ทะเลาะกันอยู่ ฟังนะอมยิ้มนะ แฟนที่ทะเลาะกันอยู่กับคน ที่เข้ามาคุยแปลว่ามีสองคน คนวันอาทิตย์เนี่ยคบคนสองคนนี้ไม่ค่อย work เลยอมยิ้ม เขาบอกว่าทะเลาะกับคนอื่น แฟนทะเลาะแฟนที่ทะเลาะกันอยู่หนึ่งคนละ กับคนอื่นที่เข้ามาคุย หนูควรจะคุยกับใครดี เข้าใจไหมมีคนเข้ามาคุยคนใหม่ กับแฟนทะเลาะกันอยู่ เปิดไพ่สองใบ อันอันแรกก็คือแฟน อันที่สองคือคนที่เข้ามาคุย
ไออันที่สองอะไรนะที่เป็นคิงถือเหรียญ
ใช่เข้ามาคุยคนที่เข้ามาคุยก็ลังลังเลใช่ไหมก็คือมันมันเป็นของใหม่อยู่ใช่ไหม เราตัดสินใจอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ
ถ้าของเออของใหม่อะของใหม่ยังโอเคยังแบบว่า
แต่คนแต่แฟนแฟนยังมีปัญหาอยู่แน่นอน
ปรับปรับได้แต่ตอนนี้เขายังสับสนอยู่แต่ ไอคนที่คบซ้อนอีกคนหนึ่งอะยัง เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะ
พูดง่ายแฟนปัจจุบันไม่ happy อยู่แล้วถูกไหมเนี่ย แต่ไอคนที่เข้ามาใหม่ก็ยังเป็นการเริ่มต้นน่ะ
แฟนปัจจุบันไม่ happy คือไม่รู้ว่าเขารู้ไหมไงถ้าเขารู้เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เออนั่นแหละ
เชื่อไหมว่าเชื่อไหมว่าไอ้ผู้ชายคนแรกเดี๋ยวแม่งก็รู้ไม่สักวันนะไม่สักวันนะหรือบางทีไม่รู้หรอกแต่จิตแต่ว่าจิตสำนึกมันจะรู้ว่าไอ้ไอ้คนที่เราคุยอ่ะแม่งแม่งมีคนอื่นว่ะ
ใช่
ต้องพูดอย่างนี้ตรง
แนะนำนะคะอย่าไปมีความสัมพันธ์แบบนั้นค่ะมันจะมันจะทำให้เราเครียดนะคะแล้วก็
กดแชร์ไป
วิตกกังวลคนเจ้าชู้ก็คือคนที่ไม่มีใครแล้วจะไปชอบใครก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีใครอยู่แล้วก็อย่าไปชอบคนอื่นเลยนะคะ
เนาะ หนู
เหมือนหนูหนูไม่มีใคร
หนูมีธุระจะไปทำอะไรลูกหนูมีธุระจะไปทำอะไรนะ
อะไรนะ
เห็นบอกหนูบอกจะมีธุระไปทำอะไร
ไปส่งงาน
ไปส่งงานที่ไหนข้างล่างเหรอ
ส่งปัจจัยไม่ตลาด
ตลาดเหรออ๋อต้องไปส่งเขาด้วยเหรอ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่วะ อีบึง
แล้วแต่ให้ค่าขนม
อีบึงคนงาม
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดมีวันที่ยี่สิบเจ็ดหนูไม่ว่างต้องไปถ่ายงานให้พี่
ทำงานอะไรวะ ทำงานอะไร
งานสต็อกของที่ร้านแม่
ฮะ ร้านแม่อ๋อเหรอ งานทำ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 งานก็ทำให้ละเอียด
น่าจะได้ ต้องละเอียดเลย
ทำงาน
<laughs> คนนี้ต้องละเอียดเลยเคยเคยถ่ายงานให้แล้วไง
ได้เงินเท่าเปล่าวะ ถ่ายงานถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าห้าร้อยมันไม่คุ้มนะเว้ยถ้างานออกนอกพื้นที่ จริงๆนะเว้ย
เอาให้แม่เอาให้แม่หมดเลย
ไม่ คือขี้เหร่ขี้เหร่นะเว้ยเอาง่ายๆถ้าถ้าสามสี่ชั่วโมงอะสามร้อยอยู่แล้วเพราะในการเคลื่อนไหวการเดินทาง
ไม่เอา
นะแต่ถ้าเกินแปดถ้าเกินเจ็ดถ้าเกินห้าชั่วโมงนี่ต้องห้าร้อย
อย่างอย่างแรกอะมันคือค่าไอเดีย ค่าไอเดียคนค่าแรง แล้วก็
คือคือกำลังบอกว่าจะใช้อะไรไปถ่ายวะอ๋อเออเอมยิ้มไม่จำเกี่ยวหรอกอมยิ้มอมยิ้มมันใช้อะไรถ่ายมันก็มืออาชีพอยู่แล้วเพราะว่าอมยิ้มมันเก่งอมยิ้มรู้หรือเปล่าลูกสาวโชคดีมากนะเว้ย
ค่าถ่าย
อมยิ้มอาจจะไม่รู้นะเว้ย
สิบเอ็ดอะไรวะห้าเอ้ยมีสิบเจ็ด
แต่เขามีคนคุยกับคนอื่นค่ะ
มีสิบเจ็ด โปร
อารีรัตน์ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าอยู่ที่เราเลือกนะครับคนเก่าก็มีคนคุยคนใหม่ก็ยังไม่ชัดเจนอารีรัตน์คงเข้าใจนะกดแชร์ไปแล้วกดแชร์ไปเอาฟังอมยิ้ม
ให้ลงไปแล้ว นะคะ
อมยิ้ม
กันนะ
ฟังฟังฟังให้ดีๆนะเว้ย คนที่เข้ามากดหัวใจให้ตลอดเวลารู้ไหมอมยิ้มใครอมยิ้มไม่อาจจะไม่ติดตามแต่ว่าอมยิ้มแอดเขาเป็นเพื่อนแล้วคนนั้นคือลูกทูต ลูกทูต
อะ
มีคนหนึ่งคนดังแฟนเขาเป็นนักร้องเก่าเป็นมีชื่อเสียงและโด่งดังแฟนเขาเป็นเป็นซีของพ่อ พ่อใครวะ บี เอ็น เค วะพ่อใครวะ พี่ บี เอ็น เค ที่มันออก
พ่อพี่แก
ไอ้ไอ้สองกระป๋องอ่ะเออพ่อไอ้แคนแคนเนี่ย แคนแคนพ่อไม่ค่อยอยากให้ยุ่งการเมืองแต่พ่อเป็นซีของไอ้แสงดาวแต่แสงดาวได้ลูกได้เป็นแฟนของอ่า เพื่อนซีหมอพัดที่เขาเป็นคนที่ศาสนามุสลิม ชื่อซิมชื่อซิมเข้าใจไหมอมยิ้ม ชื่อซิม เข้าใจนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้
อ่ะไป
นะ
เจอกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมมีใครพูดสามสามทุ่มตรงนะคะ
เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะเว้ยอมยิ้มคน จะบอกไว้ว่าคนที่มากดหัวใจเราอะอมยิ้มคนที่มากดหัวใจเราตลอดเวลาน่ะเขาเป็นลูกทูต
กันนะครับ
เขาชื่อซิมหัดเข้าใจไหมซิมเป็นคนมุสลิมแต่ว่าเป็นคนที่ดีงามมาก เข้าใจไหมอมยิ้มได้ยินที่พ่อพูดไหม ฉะนั้นน่ะหนูต้องไปให้เขาเขารักแมวมากหนูต้องไปคุยกับเขาด้วย หนูต้องไป
ครับ
ไปไมค์ไปไปเข้าไปใน เฟซบุ๊ก เขาให้กำลังใจเขาด้วยเพราะเขารักหนูมากเขาชอบหนูมาก พี่ซิมน่ะ พี่ซิมที่ขับปอร์เช่อ่ะขับเฟอร์รารี่ปอร์เช่วะสีแดงๆอ่ะปอร์เช่ดิวะถูกไหม
ไปค่ะ
เข้าใจไหมอมยิ้มก่อนลงนะเว้ย
โอเคโอเค
พี่แสงดาวฟังให้ดีพี่แสงดาวนักร้องที่เป็นเพื่อนของนักร้องดังหลายๆคนแล้วก็พี่ซิมสองคนเนี้ยหนูจะต้องไปคุยกับเขาไว้คุยเขาไว้พี่ซิมเป็นคนที่รักหนูมากและ
เอา ขอบคุณด้วย
กดติดตามหนูไลฟ์ตลอดเข้าใจไหม เขาติดตามหนูตลอดหนูไปกดติดตามด้วยเขาเป็นลูกอุปทูต
เจอกันสามทุ่มนะครับที่เพจโอฟิศนะครับบ๊ายบาย
เข้าใจนะ เอาลงเถอะอีวึงจะไปไหนก็ไปแล้วรีบมาเข้าใจไหมเดี๋ยวมาค่อยมามามาดูดวงเดี๋ยวไลฟ์สดวันนี้ใช่ไหม ไอ้อมยิ้มอมยิ้ม
ใช่สามทุ่ม
เดี๋ยวไลฟ์สดวันนี้เดี๋ยวลองดูเอาหมอเข้ากล้องด้วยเข้าใจไหมเข้าใจไหมมันจะได้สอนต่อ
สามทุ่มตรง สามทุ่มตรง
เดี๋ยวเอาหมอเข้ากล้องด้วยเข้าใจไหมสามทุ่มตรง
ใช่ครับสวัสดีครับทุกคนกันครับ
เข้าใจไหม เอาหมอเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวคุยดวงกันโอเคลงไปลง
ใช่ฮะ
โอเคนะลงไป สามทุ่มตรงเราเจอกันแล้วก็มานั่งกันโอเค อ่ะทุกคนมาเข้ามาต่อ นะครับ คุยกันง่ายๆฮะคุยกันง่ายๆสบายๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เมื่อกี้คุยกับลูกสาวนะคุยงานกับลูกสาวนะครับคุณสุวิมลนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วอ่าดีมากครับที่แชร์ให้ครูพัฒน์เกิดวันจันทร์วันมหาเสน่ห์นะเกิดเลขหกโอ้โหเลขหกเนี่ยผมบอกเลยนะครับเลขหกต้องคิดบวกอยู่ตลอดเวลาเลขหกเนี่ยต้องทำบุญแล้วอย่าไปอย่าไปคิดในเรื่องของ ว่าฉันจะได้อะไรตอบแทนคืนมาเลขหกนี่ต้องทำใจให้บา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 นะครับเฮ้ยเรื่องเลขหมอพัดเก่งนะเว้ย นะสุวิมล ลูกดวงที่เข้ามาทุกคนนะกดแชร์ไปนะเรื่องเลขหมอพัดเก่งนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ <laughs> นี่ห้องสมุดของหมอพัดนะเว้ย นะหกสี่สามราศีกุมปีมะโรงงูใหญ่ ความสัมพันธ์คนปัจจุบันจะไปต่อได้ไหมก็ไปได้แต่ไม่ต้องแต่พูดให้เผื่อเลยนะถึงจะไปต่อยังไงเนี่ยไอ้แฟนเราหรือตัวเรามันก็มีคนอื่น ก็คือตัวของน้องสุวิมลด้วยเนี่ยน้องวันใหม่อะไรเนี่ยน้องใหม่ด้วยเนี่ยนะรวมถึงตัวแฟนด้วยเขาก็มีโอกาสมีคนอื่นน้องก็มีโอกาสที่มีคนอื่นเหมือเหมือว่ะ เหมือเหมือคิดอะไรมากมายนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่าไพ่ขึ้นอะไรหกเหรียญไง นั่นคือสิ่งที่บอกไว้พอไพ่ขึ้นหกเหรียญเนี่ย ดูดวงเนี่ยไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอกดูกับครูพัฒน์แม่งก็แม่นยำแล้วไม่ต้องไปดูคนอื่นเลย ใส่อะไรคนอื่นแม่ง present เยอะเกินไปว่ะ คนอื่นแม่นยำไหมแม่นยำแต่ดูดวงกับครูพัฒน์ดูดวงครูพัฒน์และคำถามเดิมๆไม่ต้องไปถามคนอื่นหรอก ไร้สาระ ไม่ได้ดูถูกคนอื่นนะเพียงที่จะบอกว่า บางคนดูดวงกับหมอภัทรแล้วไปถามเรื่องเดิมๆเนี่ย ดูดวงกับหมอภัทรก็แม่นยำแล้ว ความสัมพันธ์คือ ยังไงล่ะ <laughs> ความสัมพันธ์คือไหวไหมต่อไหมอะ ถ้าคิดว่าฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย ยากว่ะ เข้าใจปะ ฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองมีคนใหม่ได้นะคะนั่นคือสิ่งที่บอกไป เราเปิดโอกาสให้ตัวเองมีคนอื่นได้เพราะเขาก็มีโอกาสที่จะมีคนอื่นได้เหมือนกัน เข้าใจที่ครูพัฒน์พูดไหมไหม หรือสุยมน เฮ้ยดูดวงเพียวๆนะเว้ย ง่ายๆทำไมต้องพูดเฮ้ยวะ มันสบายดีไงมันเหมือนกันเองดีไง <laughs> บางคนถามว่าครูพัฒน์กินอะไร กินน้ำอะไรวะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะ อะไรวะ กาแฟมันไม่ใช่กาแฟนะมันเป็นน้ำแอปเปิลโซดา <laughs> ข้างในเป็นแอปเปิลโซดา ครับคำถามมาครับคำถามมาแล้วก็แชร์ไปครับกดไลค์กดแชร์ไปครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาชัดเจนลูกสาวผมไปละนะครับนะ ก็เลี้ยงแต่เป็นลูกเป็ดขี้เหร่จนทุกวันนี้สวยขึ้นสวยขึ้นหนุ่มแม่งจีบติดตามติมตึมเลยคุณสาครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะสุวิมลเข้าใจคำตอบไหมถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่ get พิมพ์มาใหม่สุวิมลปรับ Facebook เองสาธารณะด้วยอย่าเห็นแก่ตัว ปรับ Facebook เองสาธารณะด้วยอย่าเห็นแก่ตัว น้ำแอปเปิล สาพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตด้วยนะครับวันอังคารนะครับสามสิบเอ็ด สิบสองปีมะโรงการงานจะได้เลื่อนตำแหน่งย้ายหรือเปล่านะครับยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งยังช้าหรือชะลออยู่ นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับเมื่อกี้ด่าไอ้มนิดไปแม่งหนีหายไปละ <laughs> <laughs> วันนี้ดูดวงแบบฟิวชั่นอ่า fusion work นะครับนะครับนะฮะ ทุกดวงถามได้หมดนะครับนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจอมยิ้มทารอตไดอารี่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชและช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับนะคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับนะครับด้วยความจริงใจกันนะดูดวงหมอพัดแม่นยำสุดปังอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับอาจารย์โตออกไปแล้วเหรออาจารย์โต โอ้ยนักธุรกิจราคาสูงสันะนะนักธุรกิจคนนี้นะครับขายบ้านได้โปรเจกต์ครั้งหนึ่งครั้งละ สามสิบสี่สิบล้านเป็นเพื่อนซีของหมอภัทรมากนะนัดหมอภัทรไว้ประมาณกี่โมงวะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่าสิบหกนาฬิกาเลยครับเขาจะมา โอ้เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงกูรู้ดวงมีคำถามถามได้ต่อนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เพราะบ้างแต่ผมก็ไม่ดูถูกใครนะ ไปปล้นแมวบ้าน พี่เบียร์มาเลยเป็นแมวสกอตติชผสมบริติชตัวแม่ซึ่งเอามาจากบ้านพี่เอง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพงมากแต่ว่ามันไปผสมกับแมวไทยไปปล้นเอามาเลี้ยงเลยสวยแน่ๆพี่จะบอกมีพี่เคก็เคยเอาไปเลี้ยงอยู่แมวพี่เคสวยมากก็ผสมกับแมวไทย มามาดูดวงกับครูพัฒน์สบายไม่ต้องคุยเรื่องเงินนะครับนะครับอยากบริจาคก็บริจาคไม่อยากบริจาคบริดูกันตรงนี้ก็แม่นยำได้สุดปังขอคำว่าขอบคุณค่าขอบคุณขาก็พอนะยินดีนะครับคำว่าขอบคุณค่าขอบคุณขาก็พอนะครับนะเช็คดวงกับหมอภัทรสบายใจนะดูดวงกับหมอภัทรหลังไมค์โคตรแพงอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามว่าทำไมถึงโคตรแพงครับก็ดูดิดูดวงพื้นดวงใหญ่ครบวงจรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูดวงใหญ่รายปีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่แพงได้อย่างไรล่ะมันก็ต้องแพงสิถูกไหมคุณลูกดวงนะแต่แพงแล้วไม่แม่นยำคืนตังทุกบาททุกสตางค์นะคุณลูกดวงนะคะนะครับเช็คดวงกับหมอภัทรสบายใจนะครับพิมพ์คำให้ชัดเจนในหนึ่งยี่สี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราคีราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับอ้าวอีอย่างวะเนี่ยกูกูพิมพ์อะไรผิดวะเนี่ยทำไมกูก๊อปไม่ได้วะเนี่ยงานเออเอาใหม่เว้ยเอาใหม่ ไปก๊อปอะไรก็ไม่รู้ไปก๊อปอันนั้นให้ให้พวกที่ ไปส่งให้กับสถานีตำรวจหรือเปล่าวะเดี๋ยวเอาใหม่ แย่กว่าเก่าอีก โอ้ยถูกสแปมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบไว้นะครับ นะ รู้เรื่องขามันกดอะไรผิดพลาดไปวะเนี่ยนะครับของใครงานใครวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต แฟนต่างชาติเขายังรักเราไหมคะหนูไม่ค่อยมั่นใจนะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับแฟนต่างชาตินะครับแฟนต่างชาติยังพอใช้ได้อยู่นะครับเนาะนะครับยังพอคบกันได้อยู่นะครับพอดี Facebook แจ้งสแปมมานะครับเพราะว่ามีคนสามารถเข้าล็อกอินผมได้นะฮะ เนื่องจากผมมีปัญหามานานแล้วผมเช็คแล้วว่ามีคนเข้า มาล็อกอินผมได้เดี๋ยวผมต้องแก้ไขก่อนนะครับ เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงที่ช่องนิยมดวงก่อนแล้วกันเนาะต้องขออภัยนะแต่ผมขอตอบคุณลาฟีน่านะครับว่าแฟนต่างชาติยังพอโอเคอยู่นะครับยังพอคบได้นะครับแต่อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคุณลา ลาฟีน่านะยังไงก็ขอมีโอกาสก็มาเช็คดวงส่วนตัวกันเนาะคุณลาฟีน่าเนาะใช่ไหมผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะลาฟีน่านะครับ เดี๋ยวผมขอไปแก้ไขที่ช่อง เอ่อ นะครับ อ่าเพจผมก่อนนะผมเพจผมมีปัญหาหนักๆมากนะมีคนล็อกอินเข้าไป นะไม่ใช่ตัวผมนะครับมีตอนนี้มีคนล็อกอินเข้าไปมีคนแจ้งมาว่ามีคนล็อกอินเข้าไปที่ที่เพจผมนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปแก้ไขก่อนเนาะนะครับนะมีสิ่งที่ไม่ดีงามเข้ามาในชีวิตนะมีคนต้องการจะบั่นทอนชื่อเสียงผม <laughs> คุณราฟาฟิน่าครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะผมขอตอบครั้งสุดท้ายนะคุณฟาฟิน่านะครับในเรื่องของความรักอ่ะเขาสามารถที่จะคบใครได้หลายคนประเด็นแรกนะผมตอบด้วยความจริงใจนะแต่เรานะครับคบเขาพอได้อยู่นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกตัวสุดท้ายของเขา นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่ถามว่าคบต่อไปเราทำยังไงครับถ้าอยู่ใกล้กันนะผมอยากจะให้เราเป็นคนกัลยาณอ่ะให้เป็นกุลสตรีที่ดีแล้วก็อ่าทำอะไรสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ดูว่าเขาชอบแล้วเขาเกลียดอะไรยังพอคบกันได้อยู่แต่ถ้าคาดหวังว่าเขาจะคือคนที่รักเราตลอดยั่งยืนอันนี้ผมไม่ชัวร์คุณคุณลาฟีน่านะขออภัยนะแต่ผมไงผมขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะผมตอบตรงนี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับนะนะนะ ครับคุณน้องสุวิมลคงเข้าใจนะครับว่าว่าอย่างไรคุณน้องสุวิมลอยู่ใช่ไหมครับนะครับนะครับอย่างที่บอกแล้วความสัมพันธ์ปัจจุบันถามว่าจะไปต่อไหมนะครับถ้าต่างคนต่างใจเย็นยังสามารถคบกันได้แต่ถ้าไม่ใจเย็นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ไปต่อกันได้นะครับความหมายคือต้องคบกันละครึ่งทางนะคบกันคนละครึ่งทางนะครับถึงจะไปต่อกันได้นะถ้าไม่ถ้าอย่างไรแล้วแต่นะครับนะฮะถ้าไม่คบกันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะครับ นะ นะ เข้าใจเนาะโอเคเนาะนะครับ นะครับคุณต้องปรับ เฟซบุ๊ก สาธารณะให้ผมด้วยนะครับเพราะว่ามีปัญหามากๆ ครับใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับใครมีคำถามถามได้นะ นะครับใครมีคำถามถามได้นะครับ นะครับ นะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับ พี่เบียร์ทำหมันแม่แมวได้แล้วสงสารเขา พี่เบียร์ทำหมันแม่แมวได้แล้ว มันจะได้ไม่ออกลูกเยอะลองดูหาสถานที่ถูกๆ โอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพอดีว่าตัวเพจผมถูกสแปมด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวยังไงเอาจบลงแค่นี้ก่อนแล้วค่อยค่อยว่ากันใหม่แล้วค่อยขึ้นใหม่เนาะไม่ค่อยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะจ๊ะ คุณสุวิมลครับคำว่าขอบคุณก็ดีนะครับผมก่อนลงท้ายบ๊ายบายบ๊ายบายนะ โอเคขออนุญาตลงนะครับ